สนับสนุนโดย แอดไว มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ AMD ประกาศวันเปิดตัว Desktop Processor Ryzen ห้า ทั่วโลกในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกศูนย์ นำเสนอราคาที่คุ้มประสิทธิภาพที่สุดให้กับเกมเมอร์และนักสร้างสรรค์คอนเทนต์นะครับ หลังประสบความสำเร็จอย่างงดงามในการเปิดตัว Desktop Processor AMD Ryzen เจ็ด ที่มียอดสั่งซื้อล่วงหน้ามากเป็นประวัติการณ์และเป็น Desktop Processor ที่มีประสิทธิภาพเยี่ยมที่สุด โดย Ryzen ห้า ครับใช้สถาปัตยกรรม Zen ที่ทรงประสิทธิภาพและแข็งแกร่งเพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ใช้งานทุกคน ซึ่ง AMD ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ผลักดันการสร้างสรรค์งานทุกอย่าง มีทั้งแบบ หก core สิบสอง thread แล้วก็ สี่ core แปด thread ที่เหล่าเกมเมอร์และผู้ใช้งานทั่วโลกจะได้สัมผัสกับสมรรถนะที่เพิ่มขึ้นจากนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพสูง และสัมผัสประสบการณ์สมจริงด้วยโปรเซสเซอร์ระดับราคาเพียง หกพันสองร้อยเก้าสิบ ถึง เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โดยประสิทธิภาพของ Ryzen ห้า ครับ จะเน้นไปสำหรับผู้ใช้งานเดสก์ท็อป การสตรีมมิ่งเกม การเล่นเกมระดับ Triple A และแพลตฟอร์มเดสก์ท็อป เอ เอ็ม โฟร์ นะครับ โดยตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างน่าทึ่งด้วยการใช้เทคโนโลยี AMD Zen เอ็ม ไอ และความสามารถในการทำงานหลาย ๆ ประเภทในเวลาเดียวกันได้อย่างน่าประทับใจ เป็นการย้ำถึงความมุ่งมั่นที่จะมอบประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในการเล่นเกมทั้งเกมที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันและเกมที่จะมาถึงในอนาคต อย่างที่บอกกันไปครับ สี่ รุ่นจะวางจำหน่ายวันที่ สิบเอ็ด เมษายนทางร้านค้าปลีกและร้านค้าออนไลน์ทั่วโลก เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ notebookspec ดอท คอม ได้เลย ทีมงานแปะลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอเรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ